ความรู้ท่วมหัว channel ในวันนี้เราพูดถึงพื้นฐานของคริปโตเคอเรนซีนะครับ เนื้อหาในวันนี้เหมาะสำหรับมือใหม่ที่ไม่เข้าใจหรือว่าไม่รู้จักคริปโตเลยนะครับ หรือว่าเข้าใจเพียงว่าเป็นหนึ่งในวิธีการเก็งกำไรเนาะวันนี้เรามาเข้าใจในส่วนของเรื่องพื้นฐานการกำเนิดขึ้นของคริปโตเคอเรนซีครับ เป็นเรื่องที่มือใหม่ระดับประถม ก็สามารถเรียนได้นะวันนี้ โอเคไหมโอเคขอบคุณทุกคนที่เข้ามาแล้วนะครับ เราจะเริ่มกันเลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ วันนี้นะฮะเสนอเป็นตอนที่ 3 ในส่วนของความรู้การเงิน และเป็นตอนแรกของพื้นฐานคริปโต เราจะแบ่งพื้นฐานคริปโตเป็นออกเป็น 2 part ด้วยกันนะครับ วันนี้เราจะพาไปดูในส่วนของการกำเนิดของเทคโนโลยี ที่เกี่ยวข้องกับคริปโตเคอเรนซีเพราะวันนี้ครับในเรื่องของคริปโตเคอเรนซีมันไม่ได้เป็นแค่เพียงนะฮะสกุลเงิน ที่เราเข้าใจกันนะครับ มันมีเรื่องหลายเรื่องที่เราต้องรู้นะครับ มากกว่านี้นะจุดเริ่มต้นเลยคริปโตเคอเรนซีนะครับ นะฮะเกิดขึ้นจากการที่มี ความต้องการในการสร้างสกุลเงินขึ้นมาทดแทนสกุลเงินกลางของรัฐบาลนะครับ หรือสกุลเงินของธนาคารนั่นแหละนะครับ เนื่องจากมีความไม่เชื่อมั่นนะครับในสกุลเงินเก่าหรือ fiat currency นะครับ ถ้าคุณอยากรู้ว่า fiat currency คืออะไรนะครับ เรามีย้อนหลังให้นะฮะใน EP ก่อนหน้านะครับ ในส่วนของ cryptocurrency ก็มาจากคำว่าคริปโต บวก currency นั่นเองคริปโตคือแปลว่าการเข้ารหัสนะแปลว่าการเข้ารหัส currency ก็เป็นสกุลเงิน หมายความรวมกันก็คือเป็นสกุลเงินที่ต้องอาศัยการถอดรหัสหรือเข้ารหัสก่อนนะครับ เพื่อสามารถทำธุรกรรมต่างๆได้นะครับ ในการทำธุรกรรมแต่ละครั้งนะครับ ก็จะต้องมีการใช้private key นะครับของเจ้าของบัญชีนะครับ เพื่อสร้าง public key นะครับ private key คืออะไร private key ก็จะเป็นเหมือนตัวเลข กุญแจนะครับในการกำหนด identity ว่าคนเป็นเจ้าของข้อมูลคือใครนะครับ ส่วน public key ก็คือเป็นตัว address ในการ identity เวลาที่คนอื่นเนี่ย จะมา เขาเรียกว่าจะมา approve หรือว่ามาตรวจสอบนะครับว่า เอ้ย มีการโอนเงินจากบัญชีไหนไปบัญชีไหน เขาจะเห็น public key ของคนคนนั้นไปที่ public key ของอีกคนหนึ่งแบบนี้นะฮะ แต่ในส่วนของการจะเข้าไปแก้ไขข้อมูลต่างๆ หรือว่าไม่ใช่แก้ไขข้อมูลอีกเข้าไปเพื่อ ส่งคำสั่งในการทำธุรกรรมนะครับ ต้องได้รับอนุญาตจาก private key ก่อนนะครับ จากเหมือนคุณต้องมี user password ของคุณนะฮะแต่ว่าเวลาเพื่อนจะโอนเงินให้คุณเพื่อนไม่ต้องรู้ user password คุณเพื่อนแค่รู้ว่าเลขบัญชีคุณเลขอะไรแค่นั้นนะครับ ซึ่งไอตัวเลขบัญชีเหล่านี้ฮะมันถูกสร้างขึ้นเป็น เป็น hash เป็นเหมือนคำศัพท์นะฮะประมาณ 34 35 บิตนะครับ เรียงกันยาวๆ ซึ่งไอความจำเพาะของคำศัพท์เนี่ยนะฮะมันก็จะไม่ซ้ำกันนะมันจะไม่ซ้ำกันนะครับ แต่ละคนก็มีตัวเลขคำศัพท์ของตัวเอง แล้วก็มีการใช้ กำหนดคำศัพท์ในการเข้ารหัสของตัวเองนะครับ มันเลยมีความปลอดภัยมาก แล้วเวลาที่ ทำธุรกรรมก็สามารถให้เพื่อนมาทุกคนเนี่ยต้องเป็นคนคอยเป็นหน่วยตรวจสอบซึ่งกันและกันนะครับ พอมันเกิดการตรวจสอบซึ่งกันและกันก็เลยทำให้มีความโปร่งใส มันปกปิดอะไรกันไม่ได้เลยนะครับ มันก็เลยกลายเป็นสกุลเงินที่เรียกว่า decentralized นะครับ decentralized หมายความว่าไม่มีศูนย์กลาง เพราะแต่ก่อนอย่าลืมว่าเวลาที่เราโอนเงินหากันนะครับ เราก็ใช้บริการธนาคารถูกไหมฮะ ซึ่งธนาคารนะครับเขาก็จะเป็นคนตรวจสอบเพียงผู้เดียวนะครับ เป็นคนตรวจสอบทุกอย่างแต่เพียงผู้เดียว เวลาเราทำธุรกรรม อะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็เราก็รู้แค่ว่าเราโอนไป ส่วนคนที่เป็นคนตรวจสอบก็มีแค่คนเดียวนะครับ ถ้าเกิดมีอะไรเกิดขึ้นมาธนาคารก็ต้องเป็นคนรับผิดชอบนะครับ อันนี้คือแบบเก่าเนาะแต่แบบใหม่ก็คือไม่จำเป็นต้องมีตัวกลางเป็นธนาคารแล้วนะครับ ก็เราโอนเงินหากันได้เลย เพราะว่าเวลาจะตรวจสอบก็คือทุกคนที่อยู่ ในโลกคริปโตสามารถเข้าไปตรวจสอบได้ทั้งหมดนะครับ นะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ไอ้คำว่าบล็อกเชนกับบิตคอยมันอันเดียวกันไหมโค้ชบอกเลยว่าคนละอย่างกันนะบางคนยังไม่เข้าใจนะครับ ในเรื่องของบิตคอยเนี่ยมันคืออะไรแล้วบล็อกเชนคืออะไรต้องบอกว่าอย่างนี้ฮะ ในส่วนของบล็อกเชนเนี่ยมันเป็นเทคโนโลยีนะครับมันเป็น เทคโนโลยีที่ ถูกพัฒนาเพื่อมาแก้ไขกรณีที่แบบว่า ถ้าเกิดว่าคนคนหนึ่งนะครับผมกำลังทำธุรกรรมอยู่ถ้าเกิดว่าเขา ก๊อปธุรกรรมเนี้ยส่งไปทีเดียวสองที่นะครับผมมันจะเกิดการ ซ้ำกันมันจะเกิดการตรวจสอบมันจะเกิดการปลอมแปลงข้อมูลได้ทีนี้เขาก็เลยมีการนำบล็อกของข้อมูลเนี่ยนะครับ มาตรวจสอบ เวลาในการทำธุรกรรมแล้วก็มีการ เหมือนกับ mark เวลาไว้ว่าบล็อกก่อนหน้าขึ้นเกิดขึ้นตอนไหนเกิดก่อนหน้าเกิดขึ้นตอนไหนทีนี้มันเลยเป็นการเอาบล็อกมาต่อเชื่อมกัน เลยเรียกสั้นๆว่าบล็อกเชนแค่นั้นเองมันก็คือการเอามันเป็นการทำธุรกรรมที่มีบล็อกต่อเชื่อมกันไปเรื่อยๆนะครับมันเลยเป็นภาพแบบนี้แล้วทุกคนสามารถต่อกันเป็นสายใยที่ไม่รู้จบนะครับก็เลยเรียกว่าบล็อกเชนส่วนบิตคอยเป็นชื่อเรียกของสกุลเงินนะครับที่ถูกสร้าง ขึ้นบนพื้นฐานของบล็อกเชนนะครับเทคโนโลยีบล็อกเชนกับบิตคอยเนี่ยจริงๆแล้วนะครับ มีคนออกมา สร้างครั้งแรกก็คือปี 2008 แต่ว่า Bitcoin เนี่ยนะครับถูกผลิตขึ้นจริงๆนะถูกสร้าง generate ขึ้นจริงๆ ก็คือปี 2009 เมื่อประมาณมกราคมปี 2009 นะครับผมเนาะปี 2008 มันเกิดวิกฤตซับไพรม์นะครับนะมันเกิดวิกฤตซับไพรม์ปี 2008 พอปี 2009 นะครับก็บิตคอยก็มานะครับมาครั้งแรกแล้วก็ หลังจากนั้นก็มีการพัฒนาครับ เห็นเทคโนโลยีนี้มันน่าสนใจก็เริ่มมีคนไปพัฒนาเพื่อลดความอะไรนะเพื่อลดการใช้พลังงานเพื่อทำให้การทำธุรกรรมเร็วขึ้นนะครับ ก็จะมีเหรียญตามมามากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Litecoin นู่นนี่นั่นเต็มไปหมดนะครับ แล้วก็มี Ripple Dogecoin ก็เกิดขึ้น Dogecoin นี่เกิดขึ้นมาก่อน Ethereum นะทุกคนนะ เกิดขึ้นปี 2013 นะครับผม นะแล้วก็มี Monero Dash นะครับ ตอนนี้ไม่ค่อยได้ยินชื่อ เหล่านี้แล้วนะครับ เดี๋ยวนี้ก็มีสกุลเงินใหม่ขึ้นมาครอง Market Cap กันมากมายนะครับ แต่ที่ยังอยู่จนถึงทุกวันนี้ที่ยังแบบโอ้โหแบบ เป็นที่กล่าวขานกันเลยก็คือ Ethereum นะครับ Ethereum มันได้มาปฏิวัติวงการคริปโตไปตลอดกาลเพราะว่าเขาเอาเทคโนโลยีที่ชื่อว่า Smart Contract นะครับมาจับนะฮะ Smart Contract คืออะไร Smart Contract คือการ สร้างเงื่อนไขนะครับในการส่งหากันนะครับ การสร้างเงื่อนไขในการส่งข้อมูลหากัน เพื่อตรวจสอบยืนยันนะครับอีกครั้ง เช่น สมมุตินะครับ สมมุติ คุณ สัญญากันว่า จะโอนเงินให้กัน50,000 บาท ถ้าอีกคนนึงเนี่ยนะครับผมทำตามเงื่อนไข1 3 4 5ครบอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมเออนะครับ ถ้าสมมุติผมจะจ่ายเงิน1 ล้าน ถ้าเกิดว่าคุณเซ็นสัญญา ขายบ้านให้ผม อารมณ์นี้นะอารมณ์แบบนี้นะครับผมถ้าอีกฝ่ายหนึ่งมีการ ติ๊กแล้วเรียบร้อยเซ็นแล้วเรียบร้อยนะครับ condition ตรงนะครับผมเงินจากผู้ส่งก็จะไปถึงผู้รับทันทีแบบนี้นะครับ และเกิดขึ้นไปอัตโนมัติ มันเลยเรียกว่าสัญญา smart contract นะครับผม ก็คือเป็นหนึ่งในเทคโนโลยีที่แตกแขนงออกมาจาก Bitcoin แล้วก็มีความเร็วมากกว่าอะไรแบบนี้เนาะ เอออันนี้ก็คือเรื่องง่าย ๆนะครับ ในส่วนของพื้นฐานเลยนะครับ นะของบล็อกเชนซึ่งปัจจุบันนี้บล็อกเชนมีการพัฒนาขึ้นแบบโอ้โห ไม่รู้จบนะครับ คือมีคนสามารถที่จะทำธุรกรรมได้เร็วมาก ๆ ในทุกๆวันนี้ แล้วก็ มันเริ่มเข้ามากลืนกินนะครับ เทคโนโลยีต่างๆ มากมายนะครับ มีการเอาบล็อกเชนไปใช้ในการทำเทคโนโลยีอินเทอร์เน็ต อย่างเช่น IoT หรือ Internet of Things นะครับ เพื่อเชื่อมโยงให้อินเทอร์เน็ตนะครับ สามารถเชื่อมโยงกันได้ทั้งบ้านนึกออกไหม สามารถใช้มือถือเครื่องเดียวเนี่ยสั่งงานได้ทั้งบ้านแบบเนี้ยก็เอาบล็อกเชนไปใช้นะครับตอนนี้บล็อกเชนมันเลยเป็นเทคโนโลยีที่ไม่ใช่แค่เรื่องเงินกับทองแต่บิตคอยน์เป็นหนึ่งในสกุลเงินนะครับที่เกิดขึ้นมาจากบล็อกเชนแค่นั้นเองนะครับและตัวบิตคอยน์เนี่ยนะครับมันก็มีเงื่อนไขก็คือ มีจำนวนจำกัดเพียงแค่21ล้านบิตคอยน์เท่านั้นเนื่องจาก ซาโตชินากาโมโตะนะครับผู้สร้างเนี่ยเขาต้องการนะฮะเขาต้องการที่จะให้สกุลเงินนี้นะครับเป็นสกุลเงินที่มาต้านทานในส่วนของเงินเฟ้อที่จะเกิดขึ้นนะครับจากการพิมพ์เงินของรัฐบาลนะครับเพราะว่าในช่วงปี 2008 ตอนนั้นเกิดวิกฤตซับไพรม์นะครับรัฐบาลก็ทำการพิมพ์เงินขึ้นมาเพื่อพยุงเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกานะครับเหตุผลก็คือณตอนนั้นดอกเบี้ย ก็ถูกลดราคาลดดอกเบี้ยจนเป็นศูนย์แล้วนะครับก็ไม่สามารถที่จะดันเศรษฐกิจขึ้นมาได้นะครับไม่มีคน จับจ่ายใช้สอยเลยนะครับธนาคารก็ค่อยๆปิดตัวลงไปเรื่อยๆนะครับไม่ไหวเนาะนะเฟดก็เลยต้องพิมพ์เงินอัดเข้าไปนะฮะอัดเข้าไปมากมายมหาศาลเพื่อ ดันให้กิจการให้เศรษฐกิจมันกลับคืนมานะครับตอนนั้นนะครับ การที่ ระบบการเงินแบบเก่านะครับเกิดปัญหาก็จะมีระบบการเงินใหม่ที่ผมพูดทุกครั้งนะทุกครั้งที่พูดนะครับก็คือ เป็นวัฏจักรของการเอาสิ่งใหม่ที่ดีกว่ามาแทนที่นะครับพอมีระบบการเงินใหม่เข้ามาแทนที่ มันก็จะมีคนคิดค้นนะครับสิ่งที่มันดีกว่าเรื่อยๆนะครับนะเราก็จะได้เห็นสิ่งที่ดีกว่าเรื่อยๆแต่ก่อนไม่มี NFT นะแต่ก่อนมีแค่สกุลเงินทั่วไปตอนนี้ Ethereum ก็สามารถทำบล็อกที่มีแค่หนึ่งเดียวอันเดียวในโลกได้นะครับก็เรียกว่าเป็น Ethereum 721 ก็กลายเป็น NFT เหมือนที่ทุกวันนี้เราก็มีนะครับตอนนี้บูมมากนะครับไม่ว่าจะเป็น Metaverse ก็เป็นผลผลิตต่อยอดมาจาก NFT ทีนึงนะครับ ผลผลิตต่อยอดมาจาก DeFi ทีนึงซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็เป็นการเอาเทคโนโลยีนะครับที่มีคนสร้างแล้วก็มีคนสนใจเอาไปพัฒนาต่อยอดนะครับทุกวันนี้เราอยู่ในโลกที่มีการพัฒนาอย่างรวดเร็วนะครับผ่านไป1เดือนอาจจะมีสิ่งใหม่เกิดขึ้นเลยก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นใครที่ติดอยู่กับเทคโนโลยีเดิมๆนะครับหรือ เรื่องเดิมๆนะครับที่มันไม่สามารถทำเงินได้นะครับวันนี้ก็ให้หาความรู้เพิ่มเติมนะครับมากไปกว่าการที่เรานะครับจะเชื่อเพื่อนเชื่อพ่อเชื่อแม่เชื่อคนที่ไม่ได้ศึกษาหาความรู้นะครับเชื่อคนที่ไม่ได้มีวิชาในการพัฒนานะครับในส่วนของความรู้การเงินนะครับเราต้อง เชื่อตัวเองที่ ได้หาความรู้แล้วนะอย่าเชื่อตัวเองที่ไม่ได้หาความรู้นะครับเพราะ ควา ความคิดที่อยู่ในสมองเราผลิตมาจากความรู้ในอดีตนะครับ และความรู้ในอดีตไม่สามารถทำเงินได้ในปัจจุบันนะครับ ขนาดบิลเกตยังอ่านหนังสือทุกวันนะครับแล้ววันนี้เราล่ะเป็นใครนะครับ เราก็ต้องหาความรู้เพิ่มเติม หรืออย่างวันนี้คนที่อยู่ในห้องนี้นะครับ ก็ได้ความรู้เพิ่มเติมถูกไหมวันนี้เรากระโดดเข้ามาในโลกคริปโตเคอเรนซีแล้วเรายังไม่ได้เข้าใจเรื่องบล็อกเชนเลยนะครับ วันนี้ทุกคนก็ได้เข้าใจมากขึ้น ปัจจุบันนะครับผมในส่วนของ Market Cap นะฮะ Bitcoin นะครับก็ยังเป็น dominant อยู่ dominant หมายถึงอะไรก็คือเป็น ครองส่วนแบ่งในตลาดสูงสุดเนาะ นะครับ ปัจจุบันส่วนของตลาดคริปโตก็บูมขึ้นมากนะฮะ ตอนนี้ก็ทะลุ2.8 trillion นะครับ หรือ 2.8 ล้านล้านดอลลาร์นะครับ ในส่วนของเฉพาะตัว Bitcoin เองนะครับ มูลค่าก็ทะลุนะครับ แซงหน้าเทสลาแล้วเรียบร้อยนะครับแซงหน้าเทสลาแล้วเรียบร้อยก็มูลค่าสูงนะ ถือว่าสูงมากเลยแหละนะครับผม แต่ที่สุดแล้วตอนนี้นะสินทรัพย์ที่มูลค่าสูงสุดก็ยังเป็นทองคำอยู่นะครับ อยู่ที่ 11 trillion นะครับ ก็ยังเป็นทองคำอยู่ รองลงมาก็เป็น หุ้น Microsoft นะครับ แล้วก็หุ้นของ Apple นะครับ ในส่วนของในตลาดตอนนี้นะครับ ถือว่า จริงๆ อันดับเปลี่ยนไปแล้วนะฮะ Ripple ตกอันดับไปแล้วเพราะโดนกลต สหรัฐเล่นงานไปนะครับ แต่ผมจะพูดอย่างนี้นะสำหรับใครที่เป็นสาวก Ripple นะครับ Ripple โดยส่วนตัวแล้ว Ripple ไม่ตายอยู่แล้วนะครับ มันไม่สามารถทำลายได้นะไม่มีใครไปทำลายมันได้หรอกนะครับ ถึงแม้กลตจะให้ความเห็นนะครับว่า Ripple มีเรื่องของฟอกเงินอะไรก็แล้วแต่นะครับ วันนี้ถ้าเกิด Ripple แพ้คดีนะครับ คุณก็จะเห็นการสวิงของราคาที่มันโดนทุบลงมามหาศาล แต่ว่า ในขณะที่มันเป็นข้อดีนะในระยะยาวนะครับ หมายความว่า Ripple ก็จะถูกกฎหมายไงนะครับ ถ้ามันแพ้คดีมันก็ต้องมีการปรับ เปลี่ยนโครงสร้างบางอย่าง แล้วก็แก้ไขบางอย่างให้ตรงนะครับกับกฎหมาย แปลว่าในอนาคต Ripple ก็จะกลับมาถูกกฎหมายถูกไหมแล้วราคามันก็จะกลับขึ้นไปมหาศาลแน่นอนนะครับ สำหรับคนที่ถือ Ripple ก็ไม่ต้องตกใจว่าเอ้ยโดนกลตฟ้องร้อง แต่ถ้าวันนี้ Ripple ชนะนะครับผมคุณก็จะได้เห็นการถีบตัวขึ้นของราคาที่มันค่อนข้างสูงสำหรับสาวก Ripple นะสำหรับสาวก Ethereum ตอนนี้นะฮะบอกเลยว่า Ethereum นะครับอยู่ในช่วงที่เป็นขาขึ้นอย่างชัดเจน พร้อมกับ Fundamental ที่ดี Fundamental ของ Ethereum คืออะไรครับ วันนี้ Ethereum ถูกผลิตขึ้นนะฮะในปริมาณที่เรียกว่า supply ติดลบนะฮะหมายถึงว่าความต้องการในการ demand ของมันนะครับ สูงกว่า supply มันมหาศาลแล้วนะครับนะ คือการผลิตมันไม่ทันนะเหมือนกับอะไรเหมือนกับ Bitcoin นะตอนนี้นะ Bitcoin ก็คือความสามารถในการผลิตมันไม่ทันต่อความต้องการถูกไหมราคา Bitcoin มันเลยขึ้นถูกไหมตอนนี้ก่อนนั้น Ethereum นะครับก็ ก็เป็นเหมือนเหรียญทั่วไปที่ก็ผลิตได้เรื่อยๆนะแต่ตอนนี้ความสามารถในการผลิตคือความยากในการถอดรหัสของ Ethereum มันยากยากกว่าเดิมมากนะครับทำให้ demand มันเริ่มสูงกว่า supply แล้วนะครับราคา Ethereum มันเลยพุ่งสูงขึ้นเนาะ นะสำหรับ Tether นะครับไม่ราคาไม่ขึ้นนะใครที่กำลังถือ Tether อยากให้มันขึ้นไม่ขึ้นนะทุกคนมันเป็น stable coin stable coin ชื่อคือแปลว่าอะไรครับ stable แปลว่าเสถียรคือราคาไม่ขึ้นไม่ลงนะครับ มีไว้ถือไว้อะไรครับ ถือไว้เพื่อบางคนเอาไป staking เอาไป รับผลตอบแทนจาก DeFi อะไรอย่างนี้เนาะหรือเอาไว้ไปเทรดแค่นั้นเองนะครับ มันหน้าที่มันแค่ไว้ไปเทรดเพื่อเป็นตัวแทนของ US ดอลลาร์แค่นั้นเองนะครับ แต่ตัวมันเองเป็น stable coin เนาะทุกคนนะครับ อันนี้ก็เป็นพื้นฐานเนาะวันนี้ก็คือเรื่องพื้นฐานทั้งหมดนะครับใน part แรก ในวันพรุ่งนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึงในส่วนเจาะลึกลงไปในแต่ละเทคโนโลยีนะครับ เช่นเทคโนโลยี DeFi คืออะไรนะครับพรุ่งนี้เรามาคุยกันเรื่องนี้แล้วก็เทคโนโลยี NFT เป็นยังไงตอนนี้นะครับนะสำหรับ part แรกวันนี้นะครับ ก็น่าจะได้ประโยชน์กันเนาะสำหรับพื้นฐานในเรื่องของคริปโตเคอเรนซีนะครับโอเค ซึ่งมันไม่ได้มีแค่การดูกราฟเนาะทุกคนนะสำหรับคนที่ร่ำรวยจากคริปโตเคอเรนซีที่เทรดไม่เป็นก็มีเป็นร้อยเป็นพันนะครับ เชื่อไหมเชื่อไหมจริงๆนะฮะเพราะเขาบางจริง ๆ แล้วคริปโตเนี่ยเหมือนหุ้นเลยนะครับ เวลาเล่นหุ้นมันก็จะมีคนที่เล่นหุ้นโดยที่ใช้กราฟเล่นถูกไหมเออพวกเล่นหุ้นที่เทรดด้วยการดูกราฟแบบคนที่เล่นหุ้นโดยการอ่านงบการเงินนะมันเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับผมเล่นคริปโตโดยดูจากพื้นฐานนะครับ ไปอ่าน white paper ดู รู้ไหมว่า white paper คืออะไรอ่ะ เดี๋ยวให้ ก่อนจากกันไป ดูเรื่องนี้ก่อนนะครับ white paper นะครับ white paper นะครับคือเอกสารกำกับนะครับ เวลาที่ มีการสร้างเหรียญขึ้นนะครับผม นะฮะ white paper จะเป็นตัวบอกนะครับว่าเหรียญนี้นะครับผมมีใครมีเทคโนโลยีอะไรในการกำหนดควบคุม supply ของเหรียญนะครับเพราะฉะนั้นคุณก็จะเข้าใจได้อย่างง่ายดายนะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นเลยว่าอ๋อเหรียญนี้นะมีปริมาณประมาณนี้แล้วก็ มันถูกกระจาย ให้คนกลุ่มนั้นกลุ่มนี้เท่านี้ออกไปอยู่ใน exchange เท่านี้อะไรแบบนี้พอคุณพอเห็นภาพแล้วคุณก็จะพอเข้าใจว่าเออราคาเหรียญมันควรจะขึ้นหรือมันควรจะเสถียรนึกออกไหม ตัว white paper มันก็บอกได้บางส่วนนะครับ ซึ่ง white paper ที่เขียน ค่อนข้างละเอียดนะครับ ก็จะทำให้การตัดสินใจของนักลงทุนนะครับค่อนข้างดีนะครับ ในส่วนของการ รอจังหวะเพื่อถือยาวนะครับ ก็จะได้กำไรค่อนข้างมาก ไม่แพ้การเทรดนะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับ ความรู้ท่วมหัวก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้นะครับ ใน part ต่อเนื่องนะครับ ในตอนที่2นะครับ กับรายการความรู้ท่วมหัว channel เวลาเดิมนะครับ ตอนเที่ยงถึงเที่ยงครึ่งนะ